สวัสดีครับ พี่น้อง FC มื้อนี้มาเบิ่งวิธีการสานหวดครับ
ตาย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 
บ้านหนองแสง เจริญพัฒนา ตำบลโพนงาม
ยามเขามาเฮ็ดได้หลายคน
บ้านน้องกบบ่
แม่น
เนาะยามเขาลงแขกได้หลาย
บ้านน้องกบบ่
เฮ็ดหลายจัก
ว่าจะค่อยกับคนบ้านนี่ตัว
ไผบ่ฮู้เว้ย
บ่ฮู้จักบ่
บ่
บ่ฮู้จักดอกเด็กน้อยสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เนาะ
คันบ่เว้า
ผู้เฒ่าผู้แก่บ่ฮู้
บ่ฮู้นะ
ถ่ายเอาย่ายนี่
ตาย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 
ตายไว้
อยู่สบาย
เนาะผู้ใดก็อยากมาอยู่มัน
ให้มาอยู่
อยู่ง่ายกินง่ายเนาะบ้านหนองแสงเนาะ
เออ
ธรรมดาธรรมดาเรื่อง
ให้มาอยู่เขาก็ว่าเขาม่วน
ผู้ใดมาอยู่กับมวลทุกคนอยู่
บ่ตึงบ่เครียดอิหยังเนาะม่วน
แต่บ่มีเงิน
ๆเครียดแต่บ่มีเงินเนาะ
มาจะได้จะได้มาอันชายประสานหัว
ถ้ามีเงินบ่เสีย
ถ่ายคนสานหวด อันนี้บ่บ้านสาวหลุน
บ่ได้บ้านสรุป
พูนบ่
ไปที่อยู่ในน้ำหนองไปนี่ไปตรงไหนนี่นี่ละศิลาทรายอยู่ตลาดเลย
แม่นครับ
ไปแล้วมาขายนี่
แม่ขายใบจักบาทครับนี่ยาย
เขามาขายอีก
สานแล้วนี่
ขายส่งมันใบ10กว่าบาท
10กว่าบาท
ไป
ขายอันนี้ก็15
ขายปีกับ15บ่ครับ
ขายปีก15หวดเป้หวดอันนั้นก็20 30ผู้แล้วล่ะ
นี่เบิ่ง เบิ่งลายเพิ่นนี่
ลายน่ะเช้า
ลายนี่20บาท
ตัวขาวตัวนี้15
ตัวขาว15บาท ผู้ใดอยู่ใกล้บ้านน้องแสงก็มาสั่งยายเพิ่นได้
บ่ได้เขาบ่เอาเขาจะกินไก่บ้าน
นี่กำลังขึ้นลายบ่ครับ
เคยคนซับมักไว้แต่เสาคน
แบบนี้
ตัวนี้กอ
กำลังกอบ่ครับ
ไก่บ้านเลย
อ่ะมาเบิ่งเบิ่งวิธีการกอเพิ่นกอจังไดนี่ครับพี่น้อง
กอที่ละนี่กำลังสิกอตัวนั้นกอแล้วแบบนั้น
อันแดงน่ะ
กอลายเนาะเอิ้นกอลายบ่ครับ
แม่นกอลายแบบขาวตัวนั้นเพิ่น
ว่าเนาะเรากินมันล่ะ
กอลาย
มันยากเขามาหลายๆแต่บ่มาเบิ่งเต็มเอเด้เดี๋ยวครับคนมาขาย
บ่
คนยอกไปบ่เป็น
มื้อใดล่ะครับแม่
บ่ทันฮู้มือเลี่ยมโตบ่แล้วง่ายดอก
เดี๋ยวเขาเสียนลงกันนั่นพอประสานผู้ละเจ็ดสี่หาหกคนย่อมเจ้าหอดคำซ้ำนี่
โอ้
หลายหมอบบาน
แล้วแต่บางมื้อบ่ครับ แล้วแต่บางมื้อเนาะ
เออนี่เขาเริ่มเลยนี่เขาได้เริ่มจ้าลงมาแล้วเก็บลูกยาง เก็บลูกยางมาขายมันยุดบ้าคือบ่ไปทายสวัสดิ์ลุยนะบ่ได้ไปทายซองบ่
บ่ได้ไปครับช่วงนี้
บ่
เมื่อนี้น่ะ
ครับบ่
เนี่ย
ดูแลทั้งเฮือนชาวดุนพุ่นติล่ะ
พุ่นก็เฮ็ดบ่ครับ
แม่นทั้งเฮือนชาวลุนพุ่นติล่ะ
เจ้าเฮ็ดหลายกว่า
คันเขาอันนี้ยากมันบ่เป็นราคาเขาสิบ่เห็น
11 บาท 8 บาท
เฮือนนี่น่ากันอยู่มองหันนั่น
นี่ครับก็ได้หลายล่ะ
อยู่ในหันนะ
อู้ก็สารเหมือน10 กว่าหน่วยดูก็บ่ได้ดอกเจ้า
โอ้ยเฮ็ดบ่ไหวนี่เขาบ่เฮ็ดไหวนั่นแนมมือบ่ทันดอกข้าวเดียว
ผู้ใดอยากสั่งก็มาสั่งนำแอดมินได้ มาเลยสิพามาครับบ้านหนองแสงนี่
เออ
บ้านแอดมินเอง
อีซีอันอีสานคนอีสานนี่ล่ะ
มาซื้ออยู่
เศรษฐกิจพอเพียงเขาหาเนี่ย
แม่ครับ เรื่องง่ายเรา
เงินหาเงินสิบ
นั่นล่ะ
เนี่ยว่า
โอ้ยขี่ไว้เลย มึงเคยเห็นบ่อรถมันแสลกมึงเคยเห็นบ่ ขี่แลนด์มาตั้งลำยางเนาะ
รุ่นนี้เขาบ่ได้ยา
โอ้ยจมูกไปลานไปตัวเอ้ย
ตีหนึ่งตีสองทางนี่วิทย์รถผุดแล้วคุณผลิตนิดหน่อย
หล่อแห้งดังแห้ง
เห็นแต่ในเมืองมันเขาอีตึมอีตึมนี่แนวนี้ โอ้ยมันบ่อยาก
ย่ำขึ้นมันนี่ให้ใส่กันย่ำขึ้น
ครับไล่เขากอไว้เรียบร้อยเห็นบ่
มันแบบโตไปยัง
ไล่แบบนี้ครับพี่น้อง นี่
เออ
ผู้ใดเฮ็ดเป็นก็สิฮู้เนาะผมเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ไม่ได้เป็นแต่ว่าเดี๋ยวแย่หมูจะเห็นละเขาเจ้าว่าซานก็ตึมตึมไม่ใช่รอดแนมตามเมาอยู่
ผมกำลังหูเด้อยู่บ้านนี่แท้ๆบ่ฮู้ว่าเพิ่นสานหัวปกติกับพุ่นบ้าน ไปหลายบ้านเด้ครับ
มันก็สารหนวดไม่มีไงไม่ไงนั่น
เฮือนชาวลุนพุ่นก็หลาย
เพื่อนสารุน
คนก็เฮ็ดได้เงินตะลุน
ส่งพุ่นละส่งเฮือนอีลุนพุ่นละ
เดี๋ยวเอ้ยอุ่นก่อนยาเด้อเพียว
เขาเฮ็ดหลาย
บ่ได้เอาไม้คอยกดใจได้ไหมน่ะ
หลายหลายหลายตัว
ถูกกับสานคู่มือบ่ครับ
เขาสารกูเหมือนตัวละ
อืม
เจ้าพุ่นทางเฮือนอีลุนพุ่น
ครับ
เลย
จักหน่อยจังมาเบิ่งเด้อจักหน่อยนี่เขาจะเอาสารใส่กระตินมาเลย
โอ้ยจะน้อยน่ะบ่ครับหลายๆช่วงกฐินเนาะ
กันเฮือนกฐินสารใส่
ไปหาม
ช่วงกฐิน สารอยู่เฮือนกันหลอก ใส่กฐิน
ซึ่งผู้